สวัสดีค่ะ แพทจาก RegentHome Car ค่ะ กลับมาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เจอแพทนะคะ ก็ต้องเจอรถสวยๆอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ แพทจะพาพี่ใหญ่มาแนะนำค่ะ เป็น Toyota Fortuner ค่ะ 2.4V ปี 2019 ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถสวยมือเดียวนะคะ ผ่านการตรวจ inspection แล้วเรียบร้อยนะคะ ราคานะคะ ป้ายแดงเขาขายกันอยู่ที่ 1,490,000 บาทค่ะ แต่ทาง RegentHome Car นะคะ เราขายเพียงแค่ 925,000 บาทเท่านั้นค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้ากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเปลี่ยนโฉมแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าตัว 2.4V นะคะ คันนี้พิเศษตรงนี้ มีโลโก้ Fortuner ให้ด้วยนะคะ เป็นตัวอักษรแบบนี้ สวยงามดูเท่นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ค่ะ พร้อม LED แบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาเพิ่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ครอบโคมนะคะ ครอบโคมไฟตัดหมอกจะเป็นแบบโครเมียมและเรียบร้อยค่ะ โลโก้พี่ใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เด่นๆเลยสำหรับ Toyota นะคะ ตัวนี้นะคะมันจะเป็นสีขาวมุกค่ะลูกค้า เป็นสีที่ได้รับความนิยมนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังเป็นสีที่มีราคาแพงกันอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 14,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนะคะ ตัวนี้กำลังสตาร์ทเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เครื่องแน่นเครื่องดีนะคะ ลูกค้าดูเครื่องไม่มีสั่นเลยนะคะ ไม่มีโยกเยกหรือว่าเป็นเจ้าเข้าแต่อย่างใดนะคะ รถนี่เสียงดีนะคะ อันนี้คือเสียงแน่นของดีเซลนะคะ สังเกตเห็นไหมว่ารถสะอาดมากนะคะ เดี๋ยวลูกค้าไม่ได้ยินเสียง โอเค ได้ยินเสียงเครื่องกันแล้วเนาะ เดี๋ยวแพทไปดับเครื่องก่อนนะ นี่เสียงดีเห็นไหมบอกแล้วเครื่องแน่นนะคะ เครื่องแน่นเครื่องเดิมนะคะ ไม่มีตัดต่อดัดแปลงสภาพใดๆรถเข้าศูนย์ตามระยะทุกระยะรับประกันเลขไมล์นะคะอ่ะมาดูจุดสำคัญนะคะของ โครงสร้างด้านหน้ากันดีกว่า นี่เห็นไหม ตัวนี้หัวน็อตสำคัญ ก่อนที่เราจะเอาฝากระโปรงออกเราต้องการขันหัวน็อตตัวนี้นะคะนี่หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีรอยไม่มีสนิมเลยนะคะรถเดิมๆเลยนะคะนี่ เม็ดอาร์คกลมนะคะทุกอย่างเดิมๆหมดเลยเห็นไหมลอนสวยนะคะไม่มีที่ติเลย ว้าวว้าวเลย ดู เป็นไงนี่ โค้ดเครื่องหมายมก.ต่างๆนะคะเดิมๆนะคะแล้วก็จุด marker โรงงานจัดเต็มค่ะ จุด marker โรงงานนะคะ ยังสวยสดงดงามเหมือนเดิมแต่นี่คานนะคะเห็นไงเป็นไงเป็นหัวน็อตคือแบบใสกิ๊ก สวยมากโครงสร้างเดิมแท้ๆสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะลูกค้าสำหรับ Toyota Fortuner ปี 2019 นะคะแผ่นเพจไม่มีขยับนะคะรถดีรถเดิมนะคะเข้าศูนย์ตลอดราคาก็ดีผ่อนก็ถูกโปรโมชั่นก็แรงนะคะต้องที่ RegentHome Car เท่านั้นนี่เป็นไงสวยเลยนะคะเดิมๆแท้หมดนะคะรับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยนะคะ เดิมๆนะคะมีบอกแล้วว่าเรามีการรับประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะโครงสร้างเดิมนะคะที่นี่รถไม่สวยเราไม่ขายนะคะอ่ะถัดมาค่ะมาที่แม็กอลลอยนะคะตัวนี้จะเป็นแบบ two-tone นะคะแม็กแท้เลยนะคะลูกค้าแม็กแท้มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้านะคะแล้วก็ล้อยางค่ะเป็นยางกู๊ดเยียร์ยางอย่างดีนะคะ มาตามขอบ 18 ค่ะลูกค้าสภาพยางดีใช้ได้เลยนะคะแม็กก็แม็กเดิมนะคะไม่ต้องกังวลนะคะ ถัดมาค่ะตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะกระจกข้างแบบนี้เลย คนหลังคนหน้าเห็นแน่นอนนะคะ การตกแต่งของเขานะคะก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเยอะมากแต่มันแฝงไปด้วยความเรียบหรูนะคะขอบกระจกนะคะจะตัดด้วยโครเมียมค่ะแล้วมีกันสาดด้านบนนะคะแล้วก็มีบันไดค่ะบันไดเนี่ยขึ้นลงสะดวกนะคะรถPPV ประเภทนี้ต้องมีบันไดอยู่แล้วถ้าคันไหนไม่มีบันไดมันจะขึ้นลงลำบากนะคะด้วยนะคะเบ้ามือจับนะคะตัวนี้จะเป็นโครงสร้างแบบโครเมียมนะคะสวยโดดเด่นนะคะแล้วก็มาพร้อมกับ smart key นะคะตัวนี้ ถัดมาจ้ะตัวนี้นะคะไฟหลังนะคะเขาก็จะเป็นแบบ LED แล้วเรียบร้อยนะคะนี่สปอยเลอร์นะคะคีบหางฉลามนะคะตัวนี้รับสัญญาณแบบหางฉลามเรียบร้อยตัว 2.4V นะคะอ่ะด้านหลังนะคะเดี๋ยวแพทเปิดให้ดูตัวนี้มันจะเป็นแบบว่าออโต้นะคะลูกค้ากดทีเดียว จะเป็นออโต้แบบนี้เลยนะคะ นี่ภายในกว้างขวางนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูภายในกันนะถัดมาค่ะลูกค้ารอบคันนะคะสวยสดงดงามนะคะลูกค้าบอกว่าเฮ้ยดีตลอดเลยดียังไงอ่ะเดี๋ยวแพทพามาดูนะคะตัวโครงสร้างเขาเองนะคะผ่านการตรวจสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะและนี่เม็ดอาร์คนะคะนี่ไล่ให้ดูกันแบบนี้เลยเดิมๆนะคะ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้า เดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะคะที่นี่เราคัดสภาพกันอย่างดีนะคะรับรองค่ะลูกค้าซื้อรถที่รีเจนนะคะไม่มีผิดหวัง โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆเยอะแยะมากมายนี่เดี๋ยวให้น้องซูมตาม เขาเรียกว่าอะไรตามขอบประตูนะคะตรงนี้หัวน็อตนี่ตรงนี้เห็นไหม นี่น็อตเดิมๆนะคะนี่เดิมๆไม่มีตัดต่อไม่มีดัดแปลงค่ะลูกค้า เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะมีปัญหาก็ตรงประตูหน้านี่แหละดูนี่หัวน็อตเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆสวย เห็นไหมไม่มีตำหนิเลยนะคะเดิมๆจากโรงงานค่ะลูกค้าบอกแล้วนะคะที่นี่นะคะเรามีรายงานการตรวจสภาพนะคะรถสวยทุกคันไม่ต้องกังวลนี่ให้ดูเลยเม็ดอาร์ค นี่เป็นไงสวยมากสวยทั้งภายนอกภายในนะจ๊ะ นี่ ราคาเพียง 925,000 บาทเท่านั้นป้ายแดงขายกัน 1.4 ล้านนะคะลูกค้าสำหรับรุ่นนี้นะคะที่รีเจนนะคะเรามีโปรพิเศษนะคะยิ่งลูกค้าเก่านะคะแนะนำเพื่อนมาเนี่ยโปรพิเศษกว่าคนอื่นเลยดอกเบี้ยพิเศษของเรานะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 นะคะลูกค้าผ่อนได้นานสูงสุดถึง 84 งวดนะคะส่วนลดนะคะที่ลูกค้าชอบมากที่สุดคือออกรถ0 บาทนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายในการออกรถส่วนลดมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทนะคะแล้วก็แถม warranty เกียร์เครื่องยนต์ให้ด้วยสูงสุดอีก 2 ปีนะคะของเราเก็บงานให้พร้อมลูกค้าเห็นไหมนี่ แบบนี้เลยนะคะเก็บงานนะคะสวยพร้อมใช้งานนะคะไม่ใช่เก็บงานภายนอกอย่างเดียวแม้กระทั่งการบำรุงหรือการ maintenance ของรถนะคะเราก็จะดูแลให้ลูกค้าหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนยางนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องนะคะอันนี้เราก็จะดูแลให้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในออปชั่นกันดีกว่าค่ะ มาในส่วนของด้านในนะคะแน่นอนค่ะ Toyota Fortuner นะคะภายในโอโถงกว้างขวางมากๆนะคะลูกค้าข้างในนะคะเขาจะมีการตกแต่งด้วยสไตล์แบบเรียบหรูโมเดิร์นเลยก็ว่าได้นะคะดูจากนะคะคอนโซลนะคะก็จะเป็นกึ่งหนังนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะบุหนังด้วยนะคะไอตัวช่องเขาเรียกว่าอะไรอะ ช่อง cool เป็นช่องเก็บความเย็นนะคะเป็น cool box นะคะตัวนี้นะคะแต่ว่าเราใส่สำเนา <laughs> โอเคก็ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะบุหนังนะคะนุ่มเลยนะคะภายในนะคะเขาก็จะเป็น7ที่นั่งอยู่แล้วนะคะสำหรับ PPV Toyota Fortuner เนาะก็เบาะเขานะคะจะมาด้วยสีน้ำตาลนะคะดูเรียบหรูแบบ Luxury มากๆนะคะเบาะสภาพดีมากลูกค้า เบาะแบบเบาะเดิมเหมือนแบบไม่มีคนใช้มาก่อนเลยนะคะสภาพดีมากแล้วภายในเนี่ยคือกริบนะคะเดี๋ยวให้น้องนะคะลองแบบว่าแพนไปที่เพดานแบบนี้นี่ลูกค้าโอ้โหอันนี้ก็มาหยีนะอุ้ยวัสดุเขาดีนะ Fortuner รุ่นเนี้ยแล้วแบบดูหลังคาดิเนี่ยไม่เป็นขุยไม่เป็นรอยนะคะ ถ้าจะโกหกว่าบุให้ใหม่ก็เชื่อนะแต่ว่าเดิมมากๆลูกค้ารถสวยมากนะคะไม่เป็นขุยไม่เป็นรอยไม่มีการแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่เคยแบบแม้กระทั่งลงยันหรืออะไรเลยอะเนี่ยแล้วแบบไม่เป็นขุยแบบคือสวยแล้วก็สะอาดมากๆไม่เป็นรอยเลยนะคะในนี้ก็เป็นช่องเก็บแว่นนะคะแล้วก็พวกนี้ก็จะเป็นตัวสัญญาณไฟต่างๆโอ้โหไฟแสบตามาก อันนี้โอ้โหไฟนะคะแสบตามากแล้วก็ภายในนะคะเขาก็จะตกแต่งด้วยลายไม้ที่เป็นคลาสสิกนะคะกับหนังสีน้ำตาลที่เป็นสีเดียวกับเบาะรถแล้วก็ตัดกับสีเมทัลลิกแบบนี้นะคะตัวคอนโซลตรงกลางนะคะลูกค้าเปิดวิทยุก่อน เปิดจอนะคะจอจะเป็นระบบแบบ touch screen นะคะนี่เมนูอ๋อ SD card อยู่กับแพทเองนะคะจริงๆมี Navigator นะคะลูกค้าจริงๆมันต้องใส่ Memory เนาะ SD card นะคะมันถึงจะทำงานนะคะตัวนี้เราก็ทำได้แค่ FM ไปก่อนนะคะก็ในส่วนของดิจิตอลนะคะแอร์นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลนะก็จะ แรงดีเย็นมากเลยทีเดียวถัดมาในส่วนของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนะคะเขาจะเป็นพวงมาลัยหนังตัดด้วยลายไม้นะคะโอ้โหดูดีมากแล้วก็นี่ Pedal Shift นะคะใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะปรับได้นะคะด้วย2มือของเราเอง <laughs> โอเคแล้วก็เป็น multifunction ค่ะแน่นอนรับสายวางสายนะคะบลูทูธนะคะแล้วก็ส่วนที่ Toyota เขาให้มาไม่เคยขาดเลยก็คือเกียร์ออโต้แบบ Tiptronic ใครที่ชอบความเร็วนะคะนี่เป็น Tiptronic นะคะแล้วก็ปรับโหมดเพิ่มเติมได้นะคะคล้ายๆกับตัว Revo เลยนะคะก็คือ Eco Mode นะคะกับ Power Mode ใช้ในเมืองเบาๆไปประหยัดน้ำมัน Eco Mode ได้นะคะหรือว่าจะไปออกนอกสถานที่นะคะตัวนี้เป็นขับ2เนาะออกนอกสถานที่แต่ว่าเราให้แบบ Power Mode โหมด Power Mode มาด้วยนะคะเราพร้อมกันถลายนะคะกุญแจนะคะจะเป็นกุญแจ keyless แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ช่องเก็บของที่วางแก้วต่างๆนานา USB Power Outlet โน่นนี่นั่นนะคะข้างใน Airbag ก็จุเยอะมากนะคะ Airbag ไม่ธรรมดาลูกค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลย ไมล์น้อยนะคะข้างหน้านี่คือแบบออปชั่นคือมันไม่มี SD card นะก็เดี๋ยวแพทมาทำรีวิวอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะมาถึงในส่วนของด้านหลังนะคะก็บอกแล้วว่าสภาพคือดีมากใหม่กริบเหมือนไม่เคยใช้เลยนะคะนี่เลยนะคะกระจกก็เป็นออโต้นะคะทั้งหมด4บานนี่ขึ้นลงง่ายนะคะจับแบบนี้ ปึ๊บ โหย คือเราอะชอบรถที่มันสูงใหญ่แบบเนี้ยทัศนียภาพมันคือดีมากๆมันนั่งสบายลูกค้าคือแบบถ้าเราไม่ใช่แบบว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวนะเราก็อยากได้แบบนี้นะทัศนียภาพในการมองหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันโอเคมากๆเลยนะคะนี่เลยถุงเขาเรียกอะไรอะตัวห้อยแกง ตัวห้อยแกงตัวห้อยแกงนะคะเป็นตะขอนะคะไว้ห้อยของต่างๆนะคะแล้วก็ข้างหลังนะคะมี power outlet นะคะเผื่อชาร์จแบตวางของได้แล้วก็มีปลั๊ก ฟังไม่ผิดค่ะลูกค้าปลั๊กเลยนี่ปลั๊กบ้านแบบนั้นเลยนะคะเราสามารถเสียบชาร์จแบตปลั๊กเลยนะคะแล้วก็ข้างหลังโอ้ มีแอร์เฮ้ยปกติไม่เคยเจอ Fortuner ที่มีแอร์หลังนะ หรือยังไงหรือเราจำผิดแต่ปกติพี่ว่าพี่ขายพี่ไม่เคยเจอ Fortuner มีแอร์หลัง หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูอีกทีแต่คันนี้มีนะคะคันนี้มีปรับได้ด้วย โอ้มีจอนะคะแสดงผลดิจิตอลแบบนี้นะคะเพิ่มได้ลดได้เป็นออโต้ได้หรือจะปิดไปเลยก็ได้ เออว่ะดีอ่ะปกติมันไม่ค่อยมีนะแบบนี้เย็นอ่ะเย็นมาจากข้างหน้าแล้วว่าเย็นแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็ยังเย็นอีกนะคะแล้วก็ไฟ LED แบบแสบตาสุดๆนะคะนี่แล้วตรงนี้เป็นช่องแถวกลางนะคะแถวผู้โดยสารแถว2นั่งสบายมากๆลูกค้าจะสามารถปรับเอนได้อีกนะคะอันนี้มันเลื่อนได้เลื่อนลูกค้าเลื่อนได้เดี๋ยวให้ลองเลื่อนให้ดู สาว <laughs> กำลังแรงไม่น่าจะพอนะคะอ่ะโอเคแต่มันจะเด้งขึ้นแบบนี้ โอ้ เดินขึ้นสะดวกเลยข้างหลังคือนอนได้เลยนะลูกค้า เด้งได้หมดนะคะลูกค้าอุ้ยสะอาดมากเนี่ยบอกแล้วที่เนี่ยทำคาสปา เปิดร้าน car care ได้อีก แต่ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า แค่นี้ก็รถลูกค้าก็ปล่อยกันไม่พออยู่แล้ว ข้างหลังนะคะลูกค้าอย่างที่เห็นนะคะก่อนหน้าคลิปนี้แพทเปิดให้ดูแล้วว่าข้างหลังอะ Fortuner เขาชอบแบบแบ่งออกไปแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้มีพื้นที่กว้างเพิ่มขึ้นนะคะข้างหลังก็มี belt เฮ้ยมีแอร์หลังให้อีกอะแอบเห็นว่า ที่รองแก้วที่วางแก้วอะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะออปชั่นจัดเต็มเลยอะลูกค้า สาย Fortuner ห้ามพลาดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner นะคะปี 2019 นะคะลูกค้าราคานะคะอยู่ที่ 925,000 บาทนะคะราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะคะ เราไม่ขายนะคะเราขายแค่ 925,000 บาทนะคะผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 14,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะและที่สำคัญนะลูกค้าฟรีดาวน์ได้ด้วยออกรถ0 บาทก็มีโปรโมชั่นส่วนลดคือจัดเต็มลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยนะคะแพทจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านและส่งรถฟรีถึงบ้านลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นอนดูโทรศัพท์ดูรูปรถน้องแพทส่งรูปรถให้พี่น้องแพทรีวิวให้พี่น้องแพทวิดีโอคอลดูกับพี่เสร็จแล้วปุ๊บพี่โอนจองปั๊บนะคะแพทส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นที่บ้านเลยพี่แค่เตรียมเอกสารอย่างเดียวรอผลอนุมัติเสร็จแพทส่งรถได้ทันทีหรือใครอยากจะมาหาเรานะคะเพราะว่าที่นี่ลูกค้าชอบมาเขาบอกว่าจะได้มาถ่ายรูปกันนะคะแล้วก็จะได้มาดูคันอื่นๆเผื่อญาติพี่น้องไปด้วยนะคะ
คอมันแห้ง
เดี๋ยวนี้รถมือสองออกง่ายนะคะ ลูกค้าแล้วก็ลูกค้าได้รับความนิยมมากๆนะคะแพทอยากแนะนำความคุ้มค่าคุ้มราคากับรถมือสองมันมีค่อนข้างเยอะ แต่ว่าก็อยากให้เลือกเลือกหน่อยนะคะ โดยเฉพาะที่ RegentHome Car เรามี inspection เรามีรายงานการตรวจสภาพ เราเก็บงานให้ เรา maintenance รถเบื้องต้นให้ด้วยนะคะ แล้วเรามีการการันตี เรามีการรับประกันนะคะ เรารับประกันกันถึงไมล์แท้ไม่มีชนหนักน้ำท่วมนะคะ ทุกอย่างเรารับประกันให้หมดนะคะ เอาเป็นว่าลูกค้าลองเปิดใจนะคะ ลองศึกษาดู ดูในเพจรีวิวเราก่อนก็ได้เนาะ เรามีได้ทั้ง YouTube ใช่ไหม YouTube RegentHome Car นะคะ Facebook RegentHome Car หรือ @Line Official RegentHome Car นะคะ มีเว็บไซต์ด้วย regenthomecar.com ลองดูรีวิวได้หมดเลย แล้วก็ขอรายงานการตรวจสภาพจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ โอเค ยังไงแพทก็ขอฝากนะคะสำหรับ Toyota Fortuner คันนี้ด้วย ใครอยากปรึกษาเคส inbox มาได้เลยนะคะ ตามที่อยู่ได้เลยค่ะ ยังไงวันนี้แพทลาไปก่อน สวัสดีค่ะ